สวัสดีจ้ะพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายทองก็จะพามาลาบเห็ดใส่ปลาทูจ้ะพี่น้อง ลาบเห็ดใส่ปลาทู ลาบเห็ดใส่ปลาทู นี่ก็ปลาทู ปลาทูยายทองก็ตำ ตำเห็ด อันเอามาทอดก็ได้ต้มก็ได้เด้อพี่น้อง เอามามาลาบใส่เห็ด นี่ยายทองก็ตำใส่พริกขั่ว ใส่ พริกขั่ว เนี่ย ลาบเห็ด นี่ก็เห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่ ต้มใส่ผักติ้ว น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาร้า บัดนี้ก็ มี หัวหอมต้นหอมผักชีสะระแหน่นั่นแหละจ้ะพี่น้องเครื่องปรุงมัน ก็มีข้าวคั่วเนี่ยจะมาลาบ ลาบเห็ดไข่ใส่ปลาทูเสียบๆได้พี่น้องเลยลาบแบบผงๆเลยแหละ วันนี้ยายทองก็จะมาใส่เห็ดเนี่ย ใส่เห็ดรวบรัดตัดตอน ตอนได้กินเลยแหละที่นี่ เราก็จะมาคลุกเคล้าใส่กัน ต้มอัน เห็ด แล้วก็เอามาสับมุนๆมาลาบ สับสับสับปลาทูเขาก็เอามาตำพี่น้อง เอามาตำใส่กัน แล้วก็เอามาลาบแบบผงๆพี่น้องลาบแบบนี้เนี่ยรับรองกินก็ข้าวเหนียวข้าวสวยได้สบาย เนี่ย เราก็จะมาปรุง ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา แล้วเราก็จะมาใส่ข้าวคั่ว ตามไปพี่น้อง ข้าวคั่ว ตำเอง ใส่ข้าวคั่ว ผู้ใดมักพริกป่นก็ใส่พริกป่นเข้าไป มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเผ็ดพี่น้องเนี่ย เนี่ย ใส่หมดถุงเลย แล้วก็คน คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ ใส่มะนาว บีบมะนาวลงไป นาวบ่ต้องแพงดอกมันดกกระดอกกระเดียบักนาวนี่ ดกคักดกเนี่ย เอา บักนาวดกดกพี่น้อง แล้วก็ใส่หัวหอม เราก็คนพี่น้อง ลาบเห็ดไข่ หอมห่วยห่วย ลาบใส่